ธีโอหยิบเอ่อหนังสือ A B C มาให้แม่อ่านมา ไหน A B C เล่มไหนครับ หยิบมา ไหนหยิบให้ถูกเล่มนะ โอ้เอามาให้แม่อ่านไหม เอามาให้แม่อ่านไหมครับ เอ ไปหาหนึ่งถึงสิบเนี่ยให้แม่อ่านหน่อยเร็วเล่มไหนครับ หนึ่งสองสาม ไหนถูกหรือเปล่าขอดูก่อน โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ เรื่องสีมาให้แม่หน่อย ไหนแม่สีเรื่องไหน แม่สีอะ แม่สีอะไรนะ สีเหลือง yellow ลูกเจี๊ยบสีเหลืองกระจ่องงอแง เอาเล่มเล่มไหนครับ เล่มไหน โอ้โห เก่งมาก เก่งมากครับ ถูกต้องเลยอาธีโอหยิบเอ่อเรื่องเก่งจังตัวเรามาให้แม่หน่อยครับ เก่งจังตัวเราตัวไหนนะ ตัวไหนนะ เก่งจังตัวเรา ตบมือให้ตัวเองอ่ะ อันที่ว่าตบมือให้ตัวเองเก่งจังตัวเรา เล่มไหนอ้าวหาให้เจอ โอ้เก่งจังเลยครับ เก่งจังเลย ไหนแมวครับธีโอ แมวแมว อ่ะชี้แมวให้แม่ดูหน่อย เห็นแมวไหม ไหนตัวไหนแมว โอ้โห เก่งครับ ไหนช้าง ช้าง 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 อาชี้ช้างให้แม่ดูหน่อยครับ โอ้โห ตบมือให้ตัวเองก่อน ตบมือให้ตัวเอง เออ เก่งจัง อาสิงโตหมาป่า เอ้ย สิงโตเจ้าป่าอยู่ตรงไหนครับ สิงโต โอ้โห เก่งจังเลยครับ แล้วเสืออยู่ไหน เสือตัว เสือตัวไหนครับ เสือ โอ้ย เสือมันร้องยังไงลูก อู้เลยเหรอ แล้วหมูล่ะ หมูอุดตัวไหนครับ ไหนหมูอุดอุด หาหมูอุดอุดให้แม่ดูสิ โอ้โห เก่งจังเลย อันไหนผึ้ง ผึ้งอะ ผึ้ง ไหนผึ้งครับ โอ้โห เก่งจังเลย กุ๊กไก่ ไหนกุ๊กกุ๊กไก่ครับ กุ๊กกุ๊กไก่ โอ้โห เก่งมาก แล้วไหน เธอจระเข้ตัวไหนลูก ชี้จระเข้ให้แม่ดูหน่อยครับ โอ้โห เก่งมาก ไหนลิงจักจัก โอ้ลิงจักจักเหรอนะ เก่งมากครับ ธีโอชี้กบให้แม่ดูหน่อย กบกบ ชี้ดีๆตั้งใจเรียน โอ้โห เก่งจังเลยลูก อ่ะไหนไหนกาบกาบอ่ะ ชี้กาบกาบก่อน ชี้ให้ถึง ชี้ให้ถึง ชี้กาบกาบ โอ้โห เก่งมากลูก